นี่มือ
กด Subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอไก่ป่าตัวใหญ่แล้ว เจอไก่ป่าตัวใหญ่แล้ว
โอเค
วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงตุลย์เข้าครัวค่ะ
วันนี้น้องตุลจะมาทำเมนูอะไรครับ
ไก่อบค่ะ
ไก่นึ่ง ไก่นึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับเราได้วัตถุดิบมาไก่ตัวใหญ่มากนะ
ตัวหนึ่ง
ครับผม เราจะเอามานึ่งนะครับ วันนี้นะครับ
ค่ะ
น้องส่วนผสมก่อนน้องตุล
มีต้นหอมผักชีที่หนูชอบ แล้วก็มี
ตะไคร้
ตะไคร้
ใบมะกรูด
มะกรูด แล้วก็
เครื่องเทศครับเครื่องเทศกระเทียมพริกแห้ง
เครื่องเทศค่ะ
แล้วก็มีเกลือมีชูรสนะมีผงนัว
ค่ะ ค่ะหนูชอบเรียกว่าผมนัว
นะ <laughs> สักเดี๋ยวนะครับเราจะหั่นไก่เป็นชิ้นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะตำเครื่อง
ค่ะ
แล้วเอาไปคลุก
ค่ะ
แล้วเราจะเอาไป
นึ่งในหม้อ
นึ่งนะ นึ่งประมาณสัก30 นาที นะ
30 นาที
โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเป็นอย่างๆนะครับ
ค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว let's go
นี่ค่ะตำเสร็จแล้วค่ะ เครื่องปรุงนะคะเราก็ตำเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาคลุกค่ะ
ครับ เครื่องปรุงทุกอย่างนะที่เราให้ดูเมื่อกี้นะเรามาตำรวมกันนะเดี๋ยวเราจะเอามาคลุกไก่เราเอาไปสับแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ซอสปรุงรสไปนิดนึงเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวไปนิดนึง นะอุ้ย
นิดนึงมากเลยเนาะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะตักเดี๋ยวน้องเป็นคนนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อตักให้
โอ้นุ่มมาก
เอาน้องขยำคลุกให้มันเข้ากันเลย
คลุกยังไงอ่ะ
นี่ครับ
แข็งจังเลยอ่ะ
คลุกให้มันเข้ากันให้หมดเลย
กระดูกแข็งมาก
<laughs> คลุกไปเลยคลุกไปเลย ขยำขยำขยำไปเรื่อยๆครับ
น้ำนี้
ครับผมฝากผู้สนับสนุนของเราด้วยนะไอ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มไอทุกน้ำไข่ท่วมกระบี่ค่ะ
นั่นแหละ
นี่หนูชอบกินนี้ที่สุดปี
<laughs> ตอนนี้เรามีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับเพจ
ค่ะเป็ดตุนพาทั่ว
ตุลย์พาทั่วครับแต่เราจะนำเสนอไอเกี่ยวกับ น้ำผลไม้ปั่นของเรา <laughs> เป็นส่วนมากใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเขาคือผู้สนับสนุนหลักๆของเรา
ค่ะ
โอเคขยำไปเรื่อย
นี่เนื้อนี้นิ่มมาก
ๆครับผม ขยำขยำน้องขยำไป ว้าว ยังไงก็ ผู้สนับสนุนหลักของเราครับน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะครับ ช่วยกันอุดหนุนด้วย <laughs> ได้ไหม เดี๋ยวเร็วๆนี้คือเป็นโครงการนะครับเราจะทำเสื้อนะครับเสื้อตุลย์พาทั่วไว้ขายไหนน้องตุลเดี๋ยวหันหลังเลยหันหลังหน่อย หันหลังเนี่ยเสื้อนี้นะ <laughs> นี่ครับ300 บาททุกตัวแล้วครับ มันยังเป็นโครงการนะครับเราวางแผนไว้อยู่นะครับช่วงนี้ เอาน้องตุลขยำก่อน ขยำขยำ พ่อใส่ไอ้ ซีอิ๊วดำไปนิดนึงให้สีมันไม่สวยเลย
อ้าว
เดี๋ยวให้มันสีมันสวยหน่อย
มันจะ
ว้าว ซีอิ๊ว <laughs> น้องขยำไปเลยขยำเลยตุนขยำเลย
เหมือนว่าสีดำก็ไม่สวยเหมือนกัน
ขยำขยำขยำ
กระดูกมันแข็งมากเลยอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยว
อ๋อ กระดูกบาด
โอเคครับเดี๋ยวเราจะพักไว้สักพักนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานแล้วเราจะเอาไปนึ่งเลย
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวรอนะรอติดตามชมติดตามครับ
ค่ะ
see you
ชิอยู่ นะคะก็จะพอเราไปนึ่งแล้วค่ะ
นี่ครับเราพร้อมแล้วนะครับ <laughs> เครื่องปรุงทุกอย่างเราหมัก ได้30 นาทีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
นี่เราจะเอาไปนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปนึ่งถ้ามันสุกเดี๋ยวเราจะทำน้ำจิ้ม
ค่ะ ซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะ จิ้มเบาๆ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวรออีก20ไอ้30 นาที
ค่ะ
โอเค see you นี่นะครับว้าวมันเต็มพอดีเลยเอาตุน วาง ว้าว
ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนโอ้ เอาปิด <laughs> ได้เลย โอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราพร้อมจุดเตาเลยครับ ว้าว see you ครับผมแล้วเจอกันนะครับอีก30 นาที
นะคะก็ได้เวลา30 นาทีค่ะ
ครับผม นะ30 นาทีเราจับเวลาแล้วนะเดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะน้องตุลนะ
ค่ะ
โอเค ว้าว อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะชิมกันเลยครับ ว้าวว้าว นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมสักชิ้นสองชิ้นนะ
หนูขอเนื้อนุ่มๆ
เนื้อนุ่มๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อตักน้ำราดให้เลย นี่ว้าว
รู้สึกว่าพ่อแอบกินไปแล้ว
ไม่ <laughs> ใช่พ่อหรอก พี่ตั้ม <laughs> โอเค
ก็จะมาชิมกันค่ะ
ครับผมเราจะมาชิมกันเลยนะน้องตุลนะ
ถ้าเป็นหนูต้องใส่ต้นหอมเข้าไป
ครับผม
ถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อย
ได้กินอะไรไหมน้องตุล
น่ากิน
ได้กินแบบหอม หอมมากๆครับ
ค่ะ
เนี่ยครับไอ้นึ่งไก่นี่คือไอ้ ไม่ได้ทานนานเอาลองชิมเลยเอา ว้าว เดี๋ยว มันร้อนหรือเปล่า ยังไงบ้างนะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับผม
ถ้าไม่ใส่ต้นหอมไม่อร่อย
มันกลิ่นมันหอมมากๆนะครับเดี๋ยวพ่อชิมก่อน อ๋อมันไม่เหนียวด้วยนุ่มด้วย วันนี้นะครับเราได้วัตถุดิบนะครับมาจาก เลยโค้งปะลังมาหน่อยยูเทิร์นแรกเลยไก่หนึ่งตัว100 บาทนะน้องตุลนะ
ค่ะ
ตัวใหญ่มากๆเลยครับเราเอามานึ่ง อร่อยมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณนะเขาบอกว่าเขาช่วยไอ้ผู้โควิดนะเขาทำมาตั้งนานแล้วไก่ตัวละ100นะ
แต่ข้างนอกในมันน่ะ
ไปช่วยอุดหนุน เครื่องในเห็น น้าแกบอกนะกิโลละ50 บาทนะครับเครื่องในไก่นะ
อู้ถูกจังเลย
ถ้าว่ามาจากนอกเมืองนะครับขาเข้าเมืองกระบี่นะครับตรงมาจากโค้งพลังนะครับยูเทิร์นแรกเลยมันจะอยู่ซ้ายมืออยู่ตรงมุมเลย ครับไก่หนึ่งตัว อู้ตัวนี้ประมาณ3 กิโลนะ เราเนื้อว่ามันจะเหนียวนึกว่าเขาเอาไก่เหนียวมาขายให้ไม่ใช่ครับนุ่มไหมน้องตุล
นุ่ม
นุ่มมากๆครับ3 กิโลตัวหนึ่งประมาณ3 กิโลครับ100 บาท เครื่องในไก่นะครับล้างพิเศษล้างให้หมดเลยกิโลละ50 บาทไปอุดหนุนกันได้เลย
ค่ะ
โอเคขอบคุณผู้สนับสนุนของเราหน่อยผู้สนับสนุนหลัก
ของเราค่ะก็คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอะไรทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มนะครับ เรามี ใครนะสายบุญนะใครจะออกโรงทาน
ค่ะ
เลี้ยงนักเรียนงานเลี้ยงวันเด็กเลี้ยงโรงเรียนเลี้ยงโอ้ยนะ 320 แก้วครับแก้ว12 ออนซ์นะครับ320 แก้วที่ตามตลาดทั่วไปเขาขายแก้ว10 บาทนะครับ320 แก้วเราขายเพียง 2,500
500 บาทค่ะ
ครับแล้วก็
เยอะจัง
480 แก้วเราขายเพียง
ค่ะ 3,500 บาทค่ะ
480 แก้วนะครับ 4,800 นะครับถ้าว่าขายปกตินะเราขายตอนนี้เราขาย 3,500 ครับสนใจติดต่อมานะครับคือของเรานี่คือ ติดต่อมาคุยกันก่อนเลยว่าคุณจะเอาน้ำอะไรใช่ไหมเลือกได้เลยให้คุณเลือกเลยครับ
ค่ะ
เลือกน้ำอะไรน้ำอะไรบ้างจะเอาน้ำอะไร
น้ำปั่น
มะพร้าวโกโก้ส้มชาเย็นแตงโมไอ องุ่นบลูฮาวายบลูเบอร์รี่
อะไร
เอาไป
อะไร
คุณอยากได้น้ำไหนครับเราจัดให้เลยครับ320 แก้ว
500 บาทค่ะ
2,480 แก้ว
3,500 บาทค่ะ
ครับผมติดต่อมาเลยครับทางเบอร์ 0887510885 088-751-0885 นะครับ
8 7
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรตรงนี้ดีกว่านะ ว้าว ครับผม ติดต่อมาเลยครับงานบุญ
ค่ะ
นะเพราะว่าเรา ผมยอม
ลดราคา
การันตีได้เลย ใครๆก็ชอบ ใช่ไหมน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มคือ
ค่ะ
เราอยู่ในกระบี่มา13 ปีแล้ว ใครไม่รู้จักคุณตั้มบ้างนะใช่ไหม
ค่ะ
เราก็คือเราจะรักษามาตรฐานนะครับถ้าว่ามีอะไรชี้แนะ ก็ช่วยนะแนะนำนะ
ค่ะ
โอเคเป็นไงนะสรุปแล้วไอ อาหารวันนี้ไก่นึ่งนี่
อร่อย
อร่อยนุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มนะ
ถ้ากินกับต้นหอมนุ่มมาก
ได้ อยากกินอยากให้ไอ้ท่านผู้ชมได้ 5-6G นะได้เอากินเข้าไปในกล้องด้วย <laughs> อร่อยมากๆครับผมสุดท้ายนี้นะครับโอเคฝากนะฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ทางช่อง
ต้นห้าทั่วค่ะ
ครับผมและผู้สนับสนุนหลักของเราคือ
น้ำผลไม้
น้ำ ปั่น
คุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
ครับน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ครับ ตอน9 โมง ถึงบ่าย 2มีรถเล่นะครับยกมือทักกวักมือเรียกนะครับหลังบ่าย
อย่างนี้
3 โมงนะหลังบ่าย
ค่ะ
3 โมงเขาจะประจำการอยู่ในโรงเรียนเลยเทศบาล2เทศบาล3 เทศบาล
3 4
ครับผมไปอุดหนุนกันได้เลยโอ้
5
ยอร่อยอร่อย โอเคครับผมนะสุดท้ายนี้นะพบกันใหม่นะคลิปนี้แค่นี้ก่อน พบกันใหม่ EP หน้าเฮ้ยเดี๋ยว เรากำลังจะทำอะไรนี่
เสื้อตุลย์พาทั่วค่ะ300 บาท
ตัวละ300 บาทเป็นไงบ้าง ดูดีไหม
ดูดี
อันนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมทนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราพร้อมจำหน่ายวันไหนเราก็จะแจ้งอีกทีนะ
ค่ะตัวละ300ค่ะ
300 บาทไม่แพงแล้ว <laughs> โอเคนะ EP นี้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่ EP หน้า See you.
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ